ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Ben เท็น Classic กันนะครับผม โอเคจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลยนะครับผม เฮ้ยผมเจออุกกาบาตตกว่ะ เฮ้ยนั่นมัน คุ้นๆว่ะ ลงไปเก็บดีกว่า คืออะไรเนี่ย เฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยทำไมมันติดมือ เฮ้ย นาฬิกานี้มันแปลกๆว่ะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับผม นั่นก็คือ His Blast นะครับผม พลังก็จะมีพลังไฟนะครับผม ก็สามารถ เหาะได้นะครับผม ใช้ไฟในการเหาะ สามารถยิงลูกไฟได้ สามารถยิงไฟเป็นเลเซอร์ได้นะครับผม ถ้าสมมติว่าลงน้ำก็ไฟก็จะดับนะครับผม นี่ครับ ตามในการ์ตูนเลยนะครับผม แต่ถ้าขึ้นมาไฟก็จะติดนะครับผม โอเคนะครับผม ก็จะมารีวิวตัวต่อไปกันเลยนะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Diamond Head นะครับผม โอเค แปลงร่างเลย อุ้ย เป็น Cannonball มันสุ่มเลือกนะครับผม นี่ครับ พลังโจมตีก็จะกลายเป็น ลูกบอลกลิ้งนะครับผม กลิ้งไปได้ ชนงูงูก็จะเจ็บนะครับผม ก็ตามในเรื่องเลยนะครับผม โอเคนะผม นี่ก็คือ Diamond Head นะผม ก็สามารถยิงเพชรได้
Raincra God of Thunder.
สามารถ เสกเพชรขึ้นได้นะผม สามารถใช้เพชรเป็นโล่ได้ Diamond Head ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็น Extra Red นะครับ อ้าว เป็นแกนเมเทอร์เฉยเลย อะไรครับเนี่ย ความสามารถก็จะมีไม่มีอะไรมากนะครับผม ปีน ถ้าตามในเรื่องก็ฉลาดนะครับ นี่ครับ Extra Red ก็สามารถวิ่งเร็วได้นะครับผม ความสามารถอีกความสามารถหนึ่งก็คือ ทำพายุได้นะครับผม คล้ายกับจะเป็นพายุทอร์นาโดนะครับผม นี่ผลักงูกระเด็นได้เลยครับ นี่โฟอาร์นะครับผม ก็จะมี พละกำลังเหนือ นะครับสามารถ สามารถทำให้งูกระเด็นไปได้นะครับผมโดยการใช้สี่มือตบ ถ้าเป็นตามในเรื่องนะ ต่อไปก็จะเป็นอัพชักนะครับผม สามารถกินในนี้ แล้วก็ ถอยออกมาได้นะครับ ครับกินไปอีกนะครับผม ถมใส่ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นสติงไฟนะครับผม ก็จะสามารถบินได้ สามารถพ่น พ่นเมือกใส่นะครับผม ก็จะเกิด damage ขึ้น ก็ถ้าเดินเข้าไปใกล้ก็จะติด หิวเร็วนะครับผม ก็จะมีครับ พอนะครับผม ก็เทพแห่งน้ำนะครับผม กดตัว X ก็จะมี หางขึ้นมานะครับผม เนี่ย พุ่งไปอย่างแรง สามารถใช้จะงอยปากในการงับ คู่ต่อสู้ได้นะครับผม เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะครับผม นี่ครับเดินเข้าไปใกล้แล้วกด X นะครับผม ทีเดียวตายนะ ต่อไปก็จะเป็นอัปเกรดนะครับผม ความสามารถก็ เนี่ยเดินไปที่เจ้าหมอนี่แล้วกด เดี๋ยวเจ้าหมอนี่มันเดินเร็วจัง ไม่โดนเลย นะครับ ก็จะยิง โดนได้นะครับ ก็จะสามารถควบคุมได้นะครับผม ควบคุมสิ่งของนะผม เนี่ยข้อดีของอัปเกรดนะผม ต่อไปก็จะเป็น Growth Feed นะครับผม เป็นตัวละครที่ผมว่าน่าเทพ น่าดูนะครับ สามารถลอยได้นะผม
Raincar the natural frequency of air.
สามารถเดินทะลุได้ นี่ครับ เราสามารถเดินทะลุออกได้นะครับผม ล่องหนได้ครับ ความสามารถของ Growth Feed ก็จะมีเท่านี้ครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นด็อกเตอร์วิกเตอร์ หรือแฟรงเกนสไตน์นะครับผม ความสามารถก็คือเกี่ยวกับไฟฟ้านะผม เนี่ยสามารถผ่านไฟฟ้าได้ ใช้ตัดไฟฟ้าแรงสูงได้นะ ความสามารถก็จะมีเท่านี้แหละครับ สามารถใช้พวกสายฟ้าอะไรพวกนี้ได้ ตัวต่อไปก็จะเป็นดิโป้นะครับผม
Raincar two heads are better than one.
ก็จะสามารถแยกร่างได้นะผม สามารถแยกอีกร่างได้ก็รวมเป็น หลายๆร่างนะผม ก็จะสามารถทำอย่างนี้ดิโป้ก็จะมาช่วยเรานะผม ในการจัดการ ความสามารถของดิโป้ก็จะมีเท่านี้นะครับ
Raincar mod of Calabaz.
ตัวต่อไปก็จะเป็นไฮกายนะครับผม สามารถยิงเลเซอร์แบบนี้ได้นะครับผม
Rainker, my spider sense is tingling.
เนี่ย ใส่พี่มืดได้ สามารถยิงจนกลายเป็นน้ำแข็งได้นะครับผม เหมือนในการ์ตูนเลยนะครับผม เป็นสายฟ้าได้ ความสามารถของไอกายก็จะมีเท่านี้ ตัวต่อไปก็จะเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับผม นั่นก็คือ วีบิ๊กนะครับผม ตัวก็จะใหญ่มากครับผม สามารถยิงแสงเลเซอร์เหมือนอุลตร้าแมนได้นะครับผม กด กดเจเพื่อ
Rainker the dark side.
ทุบนะครับผม ทีเดียวตายนะครับสำหรับวีบิ๊ก ความสามารถก็จะมีแค่สองอย่างนะครับผม สามารถกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางที่เล็กได้นะครับผม คนนี้ เนี่ยทีเดียวตายนะครับผม จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม ชอบก็กดไลค์ กันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับตอนนี้ผมต้องหนี สองคนสองพี่มืดแล้วนะครับผม